แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เช็คด่วน 23 สิงหาคมนี้ จ่าย 5,000 บาท ประกันสังคมมาตรา 39 มาตรา 40 เราจะมาดูกันว่าใครจะได้รับก่อนหลังนะคะ ในคลิปนี้เช็คด่วนนะคะ 23 สิงหาคมนี้กลุ่มไหนจะได้รับการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทจากประกันสังคม ทั้งมาตรา 39 และมาตรา 40 นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ จากที่ประกันสังคมนะคะ มาตรา 39 และมาตรา 40 ได้มีกำหนดจ่ายเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์แล้วม.39 เริ่มจ่าย 23 สิงหาคม ส่วนมาตรา 40 จ่าย 24-26 สิงหาคม เริ่มจาก 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ โดยการเช็คสิทธิ์ด่วนได้ที่ www.sso.go.th ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการเริ่มทยอยโอนนะคะ ไม่ใช่ว่าวันแรกนี่คือจะโอนได้หมดทุกคนนะคะ เป็นการทยอยโอนเนาะสำนักงานประกันสังคมวางไทม์ไลน์จ่ายเงิน 5,000 บาท เยียวยาผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม มาตรา 39 40 สำหรับ 13 จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ และส่วนอีก 16 จังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดภายหลังจะกำหนดวันโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผู้ประกันตนอีกครั้งหนึ่ง จะกำหนดวันโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ต่อไปนะคะ ทีนี้มาเช็คกันว่าจ่ายเงินประกันสังคมมาตรา 39 มาตรา 40 วันไหนได้บ้างนะคะสำหรับมาตรา 39 จะเริ่มจ่ายจาก 13 จังหวัดแรกได้แก่ กรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา ในวันที่ 23 สิงหาคมนี้ มาตรา 40 จะเริ่มจ่ายจาก 13 จังหวัดเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยา กำหนดโอนเงินวันที่ 24-26 สิงหาคมนี้นะคะ มาดูเงื่อนไขการโอนเงินนะคะ โอนเงินวันละ 1 ล้านบัญชี จะขยายเป็นวันละ 1.5 ล้านบัญชี กำหนดจ่ายแล้วเสร็จภายใน 27 สิงหาคมนี้สำหรับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบงวดแรกเรียบร้อยนะคะ วันที่ 27 สิงหาคมจะเริ่มโอนเงินสำหรับ 16 จังหวัดที่เหลือ ได้แก่กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง และนอกจากนี้ประกันสังคมยังได้ขยายเวลาสมัครและจ่ายเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ถึงวันที่ 24 สิงหาคมนี้ จากนั้นจะมีการกำหนดวันโอนเงินให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และปัญหาที่พบจากการโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ นั่นก็คือไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน บัญชีธนาคารมีปัญหา เช่นถูกปิดอัตโนมัติ การล็อกบัญชี ชื่อนามสกุลในบัญชีธนาคารไม่ตรงกับฐานข้อมูลในทะเบียนราษฎร เช่นสะกดผิด เปลี่ยนชื่อนามสกุลเป็นต้นนะคะ และสิ่งที่ต้องทำด่วนเพื่อรับสิทธิ์ 5,000 บาทนะคะ เช็คบัญชีว่าผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยถูกต้อง เช็คบัญชีธนาคารว่ายังเปิดใช้งานตามปกติ เช็คสิทธิ์รับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมที่ www.sso.go.th สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ใน 29 จังหวัดที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา สิ่งแรกที่จะต้องทำคือจ่ายเงินสมทบงวดแรก เพื่อให้ความเป็นผู้ประกันตนสมบูรณ์ และเปิดบัญชีพร้อมเพย์ผูกบัตรประชาชน จากนั้นรอเช็คสิทธิ์ได้ทาง www.sso.go.th ในส่วนของลิงก์เช็คสิทธิ์เดี๋ยวแอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ มาดูวิธีเช็คสิทธิ์ผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 นะคะ อันดับแรกเข้าเว็บไซต์ประกันสังคม www.sso.go.th เลือกตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก และรหัสตามรูปที่กำหนด กดค้นหา ระบบจะแสดงผลการค้นหาว่าได้หรือไม่ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการนะคะ และท้ายสุดนะคะสำหรับคำถามที่ว่าจะมีการทบทวนสิทธิ์หรือไม่ ต้องรอหลังจากวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ เนื่องจากจะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งในส่วนของ เงินเยียวยาจากประกันสังคมนะคะ แล้วแอดจะมาอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆทุกคนได้รับทราบนะคะ